สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ Star Hunter นะครับ แล้วก็พี่เฟิร์ส Star Hunter <laughs> พวกเรา
ครับผม
Star Hunter Entertainment นะครับ
งานวันนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติวันนี้แฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดเพลงใหม่ ซิงเกิลใหม่ เอ็ม วี ใหม่ของ ห้า หนุ่ม Element แล้วก็ สิบสอง สาว COSMOS นะครับ ก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ตั้งแต่เราเปิด line up แล้ว และวันนี้ก็จะมีการปล่อย เอ็ม วี พร้อมกับเพลงเต็มทางทุกช่องทางนะครับ รวมถึงทั้ง YouTube ของ Star Hunter Entertainment ด้วยตอน หกโมงเย็นวันนี้นะครับ
พี่พี่โอ๋กับพี่เฟิร์สนี่คือคาดหวังยังไงกับทั้งสองวงนี้บ้างคะ
อย่างที่บอกครับตอนนี้ตลาดผมว่าในเมืองไทยแล้วนะครับ T-pop คำว่า T-pop กำลังมาแรงมากๆครับแล้วเรามองว่าเราได้เป็นฟันเฟืองหนึ่งครับในการขับเคลื่อนให้ T-pop เนี่ยเรียกว่าได้โด่งดังไกลไปถึงทั่วโลกละกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ Star Hunter เคยทำวงบอยแบนด์มาแล้ว แล้วเรามองว่าตลาดต่างประเทศยังมีตลาดรองรับอีกมากมายครับรวมถึงคนไทยให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลย แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เรากำลังพยายามพา T-pop ไทยครับผมไปสู่ตลาดโลกครับ
อะไรคือจุดขายของซิงเกิลนี้ของแต่ละวง
ครับ สำหรับเพลงของ Element ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่า Element เนี่ยเราเปิดตัวไปละด้วยความหนักแน่นด้วย performance ในความโชว์ในความเป็นบอยแบนด์ของ Element นะครับ เพลงที่สองเนี่ยเราอยากให้เอ่อเขาเรียกว่ามาเห็นในมุมของความสบาย เป็นเพลงฟังมากขึ้น แล้วก็เพลงร้องตามได้ เพื่อเวลาน้องๆเนี่ยได้เจอแฟนๆ แล้วก็ได้ส่งเขาเรียกว่าได้ส่งพลังหลายๆอย่างนะครับไปแฟนๆด้วย รวมถึงตัวเนื้อเพลงเพลงเนี่ยครับเป็นเพลงที่ชื่อว่า Honey เนี่ยก็มีเนื้อหาที่อยากจะมอบให้แฟนๆอยู่แล้วครับก็ผมเชื่อว่าใครได้ฟังก็คงเข้าใจว่าทำไมน้องๆถึงอยากถ่ายทอดเพลงนี้ให้กับแฟนๆทุกคนครับ
คอสมอสล่ะครับ
ส่วน COSMOS เองก็เป็นวง สิบสอง สาวนะครับ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดกับเพลงที่น่ารักน่ารัก คืออยากจะส่งความน่ารักผ่านเพลง แล้วก็จริงๆแล้ว สิบสอง คนจะมี character ที่แตกต่างกัน เพลงนี้ได้รวบรวมความเป็น character ความสดใส ความเป็น บุคลิกของแต่ละคนอยู่นี้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเพลงนี้มีความตั้งใจมากสำหรับที่อยากจะให้ทั้ง สิบสอง คนได้แนะนำตัวเองผ่าน เอ็ม วี ด้วย แล้วก็เรื่องของการร้องการเต้นก็เป็นวงที่มีความสามารถเนื่องจากว่าเราคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ ทั้ง สิบสอง คนก็อยากจะฝากเพลงของน้องๆไว้ด้วยนะครับ กับ
ชอบใช่ไหม
ชอบใช่ไหมกับเพลงเพลงนี้ด้วยครับ
ขอเสริมนิดนึงครับอย่างเนื้อเพลงเนี่ยผมมองว่าผู้หญิงหลายๆคนครับเวลาเขาเรียกว่าเวลาได้ชอบใครหรือใครชอบเราเนี่ยเราก็มักจะมีโลกที่สดใสโลกบวกถ้าเกิดได้ลองในฟังฟังในเพลงครับผมโลกของน้องๆของเขาอะเวลาถ่ายทอดออกมามันมีแต่พลังบวกหมดเลยครับไม่ว่าจะแบบเหมือนกับโชคดีจังที่มีฉันเป็นแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันมีความน่ารักในตัวเนื้อเพลงแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวครับ
อืม ครับ อืม เอ็ม วี ก็น่ารักมากๆ ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ กับทั้ง COSMOS แล้วก็ Element นะครับ ที่สำคัญก็คือ Star Hunter Entertainment ของเราเนี่ย ปีนี้เราประกาศตัวชัดเจนแล้วว่าเราคือ Entertainment แบบครบวงจร เราจะทำทั้งซีรีส์ ทั้งภาพยนตร์ แล้วก็การปั้น เค โอ แอล เกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์รวมถึงทั้งในส่วนของ Content Provider ซึ่งเราตั้งใจที่จะก้าวเข้าสู่ในระดับโลก ดังนั้นน่ะ ในส่วนของทั้งสองผลงานชิ้นนี้ไม่ว่าจะเป็น Element ทั้ง ห้า หนุ่ม แล้วก็ COSMOS ทั้ง สิบสอง สาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของ Star Hunter Entertainment ที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่ความเป็น International ต่อไปนะครับ แล้วก็นอกจากที่ได้เป็นศิลปินในค่ายของ Star Hunter Entertainment แล้วเนี่ยทุกๆคนยังได้เป็นนักแสดงในค่ายของเราด้วย เพราะว่าณวันนี้เราพยายามเปิดโอกาสสร้างดาวให้กับทุกๆคน ดังนั้นอย่างเกิร์ลกรุ๊ป COSMOS ก็จะได้เล่นพี่วักรักหนูได้ไหมพี่วักคะรักหนูได้ไหม แล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องที่เรา ทำในปีนี้นะฮะรวมถึงทั้ง ห้า หนุ่มจาก Element ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตามผลงานของน้องๆทั้ง COSMOS แล้วก็ Element ได้ยาวๆตลอดทั้งปี รวมถึงปีหน้าปีถัดไปต่อๆไปยาวๆเลยกับ Star Hunter Entertainment นะครับผม ครับ
ให้น้องๆฝากเอ่อของตัวเองด้วยแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากเพลงซิงเกิลที่ สอง ของพวกเรา Element นะครับ ชื่อเพลงว่า Honey นะครับ ส่วนอ่า Official เอ็ม วี ก็สามารถติดตามกันได้หกโมงเย็นวันนี้ครับผม
ค่ะ ก็ฝากน้องใหม่ COSMOS Girl Group ด้วยนะคะ ก็ตั้งใจมาก ๆสำหรับการเดบิวต์ในครั้งนี้นะคะ พวกเราฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่พร้อมโชว์ศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนค่ะ ฝากเพลงชอบใช่มะค่ะ แล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงฝาก Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เราได้เป็น Entertainment ครบวงจร ก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้นำ Content Provider ระดับโลกต่อไปกับ Star Hunter Entertainment ขอบคุณมากครับ